สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับพวกเราอีกนะครับวันนี้มาให้อาหารปลาครับตอนเย็นครับวันนี้อากาศดีครับ5 โมงกว่าแล้ว นะครับให้ปลาดุกก่อนเลยนะครับผมเพื่อนๆปลาดุกมัน อยู่ใกล้ที่สุดแล้ว นะครับ เดี๋ยวไปดูครับผม นี่ครับปลาดุกผมครับ เดี๋ยวให้อาหารเม็ดใหญ่ไปเมื่อกี้เอาอาหารเม็ดเล็กมั่ง กินดีขนาดพี่น้อง เมื่อเช้าก็ให้นะครับเย็นก็ให้ มันก็ยังกินเหมือนเดิม <laughs> อย่างใหญ่เร็ว เม็ดใหญ่มาก การกินเม็ดใหญ่มันก็ประหยัดอาหารเรา เม็ดเล็กครับ เม็ดเล็กนี่มันสูบเอาเลยนะครับผม เปลืองครับผม แต่มันก็ชอบเพราะมันเป็นอาหารของปลาดุกโดยตรงครับ ไอ้กลุ่มข้างนอกก็วุ่นวายแล้วครับตอนนี้จะเข้าไปแล้ว บางตัวก็อ้วนนะครับ โตแล้ว แต่ละตัวก็ยังเล็กผอม ดูว่าใครจะแย่งอาหารได้เก่งกว่ากัน กลุ่มข้างนอกก็ลอยไปลอยมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ต่อจากนี้ <coughs> ข้อดีของมันคือปลาดุกเนี่ยมันกินเร็วนะครับ แต่มันก็อิ่มเร็ว <laughs> บ่เปลืองอาหารพี่น้อง นั่นนะฮะตัวที่อิ่มแล้วก็จะลอยคออยู่แล้ว นี่ครับลอยคอหัวตั้ง กลุ่มที่ยังไม่อิ่มก็กินต่อไป แต่ไม่นานครับ นาที2 นาทีมันก็อิ่มแล้ว ตัวนี้ใหญ่ครับขวามือ ตัวเท่าประมาณ ลูกบวบเนี่ยจะพอดีกินครับปลาดุก ตัวใหญ่กว่านั้นก็บ่แซ่บครับ ผัดเผ็ดเนาะ แซ่บๆเลยลวกให้สุกก่อนแล้วก็มาผัด เนื้อมันจังบ่ยุ่ย เอาละครับเริ่มอิ่มแล้วเริ่มลอยคอแล้ว คอตั้งแล้วครับเริ่มคอตั้งแล้วคอตั้งก็อิ่มนะครับหมายถึงอิ่ม มาให้อาหารตัวนี้ครับผมเพื่อนๆ ข้างนอกนะครับ ปลานิลก็ให้รอต่อไปนะครับผม อันนี้ข้างนอก เดี๋ยวก็มาแล้วครับผม มาแล้วครับ ทั้งปลานิลปลาดุกครับผมเพื่อนๆโอ้โหชนกันละนาว <laughs> จะให้เม็ดใหญ่ด้วยนะครับปลานิลครับไอปลา ตะเพียนครับเพื่อนๆขออภัย ปลาตะเพียนก็จะกินเม็ดใหญ่ มันออกมาจากกระชังเยอะเลยปลาดุก เหลือในกระชังประมาณ50ตัว เห็นมันก็พยายามกระโดดอยู่ตอนนั้น กระโดดพ้นออกมาข้างนอก กินเร็วๆน้ำดังๆในปลาตะเพียนครับตัวใหญ่ ปลานิลใหญ่มาอีกแล้วปลานิลใหญ่มาอีกแล้ว เดี๋ยวเจ้าดุกใหญ่ก็มาตามฟอร์ม ตะเพียนซุ่มนี่หน้าหนาวนี่นึ่งได้แซ่บเลยครับนี่ ผมเอาลงเลี้ยงปีกายนี่ นั่นปลานิลใหญ่ตัวนั้น มีอยู่ตัวเดียวปลานิลใหญ่ วุดไปวุดมาอยู่ ปลาดุกขี้เอ็นพวกนี้บ่ใหญ่จักเทื่อนี่ซุม ขี้เอ็นอยู่ส่ำเก่า กู ตุ่มเลย ปลาตะเพียนกินอาหารดีครับวันนี้ ขึ้นตลอดเลยครับ เมื่อเช้านี้ไม่ค่อยขึ้นกิน สงสัยมันแดด ถ้ามันแดดมันจะกินอาหารดี เดี๋ยวหว่านลงไปให้อีกสักหน่อย อ้วนดีนะครับ ดูหลังมันแล้วอ้วนดี เนื้อเยอะ นึ่งกะคงสิแซ่บครับพี่น้อง เอาละครับ ขอบคุณมากๆ ที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ผู้ใจบุญทั้งหลายที่มาดูแล มาดูช่องของเรานะครับ ชมให้จบ ขอบคุณมากๆ นะครับผม ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ พี่น้องเด้อ สวัสดีครับ